เร็ว จะออกมาสิวะ
มึงคิดว่ากูจะโง่ไปสู้กับมึงซึ่งหน้าไงให้ทัพ
แกมีทางเลือกอยู่สองทาง เข้าคุก กับตายที่เนี่ย
นี่มึงถามตัวเองหรือถามกูวะ กูหลอกมึงมาตั้งนาน แปลกใจสินะ ไอ้ทัพ ขึ้นรถเร็ว
ฉันขอบใจแกมากนะ ถ้าไม่ได้แกช่วยไว้ ฉันคงตายไปจริงๆ
เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนดีวะ
ยายเทียนยังไม่ตาย
ฉันดีใจด้วยนะเว้ยเพื่อน แกมีอะไรบอกฉันได้เลยนะยังไงเนี่ย เทียนก็เหมือนน้องสาวฉันอีกคนนึง
แกทำอย่างนี้ได้ยังไงเราเป็นเพื่อนกันโตมาด้วยกัน
ถ้าน้องมึงชอบกูตั้งแต่แรก เรื่องมันก็คงง่ายกว่านี้ไม่มีใครต้องมาสูญเสีย
ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าเพื่อนที่ฉันไว้ใจจะหักหลังกันได้
มิตรภาพมันเก็บไม่ได้หรอกเว้ย ชีวิตของเรามันต้องการอะไรมากกว่านั้นเยอะ มีคนเสนอทางลัดให้ มีแต่พวกโง่เท่านั้นที่ปฏิเสธ พ่อกับแม่มึงเป็นโง่เลยตายไปก็ดีแล้วไอ้เบล เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าแกฆ่าฉัน แกก็ไม่รู้ดิว่าใครเป็นคนร่วมฆ่าแก
แกไม่ต้องมาเหลี่ยม ไอ้อัศมันมันตายไปแล้ว
มึงไม่อยากรู้หรือไง ว่าใครเป็นคนชี้เป้าให้อัศมัน กูเอง
ฉันพยายามโทรแจ้งตำรวจแล้วนะคะ แต่ไม่มีสัญญาณเลยอะค่ะ
คุณนาตาชาหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมออกไปเอง เรียบร้อยแล้วครับนาย คราวนี้มึงจะได้ตายตาหลับ แล้วไปบอกอามึงในนรก ส่วนน้องสาวของมึง กูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้ แล้วส่งมึงตายไปตามไปในนรก
BUGABOOINTER